สวัสดีค่ะ
<laughs> ยังคือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ค่ะหลานสาว อืมเป็นจั่งใดลูก
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
เจอผู้ ลีลานี่นะ พี่น้องป้องปาย
พี่น้องได้พูดเดี๋ยวบริเฮียนมนต์ในเมซอน
<laughs> เปิดตัวเลยแม่นบ่อีเอื้อย
เปิดโตค่ะ
ไผ
สบายดีก้องแน่
สวัสดี
อ
มันนี้ก็เปิดืโตผู้บ่าวสาวเอื้อยพี่น้องโอย
ม อย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการเลย
คบกัน
ค่ะ แต่ยังบ่ได้เบิ่งแต่ยังบ่ได้ให้เห็นหน้าเลยนางยังบ่พอนางยังอายกล้อง
ก็เห็นนั่นแหละเห็นนั่นแหละนะสำนั้นนะ <coughs> ไปหลีใบไหมหูหนู อืมซ้ำรถ
โอ้ยเสียมกับบ่เข้าคือได้บ่
บ่แม่นคอนเทนต์ได้พี่น้องเอ้ยเรื่องจริงได้นี่นะ ร้านเคย
นี่ได้แต่ปากเต็มคำ หลานเออ
เอ้าแต่ร้านเคยอย่างอื่นพอเฒ่าไม่เฒ่าเนาะ
ล้างไม่ใบมัน
สร้างใบน่ะหนู กับผู้ชายนะ
ไม่ไม่ตอน ไม่ตอนกับผู้ชาย สามหาสามแม่
เอฟ ซี นะรุ่นมาสั่นมาเศร้าเอื้อย
สั่นเอา
พี่เพียวนะรุ่นว่าอยากเห็นหน้าผู้บ่าวเศร้าเอื้อยก็บ่เห็นว่าซั่น
ขออภัยแม่หลายๆเด้อค่ะบ่ทันได้เพาะ
ตอนมาแต่ไทยแรกๆนะขาวจูนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยอีเอื้อยเห็นก็กลืนน้ำลายเกือกโลด
ตอนนี้ดามแล้ว
อีแม่ก็ไปลากมาแต่เฮือน มึงก็ไปคือกันบ่หลัง
แม่ ไป
เออ หลังก็ไป อันนี้อันน่ะเจียวหมดบ่
หมดดำๆมัน บาท
ระวังมันบาดมือเด้อ อีเอื้อยมึงมักเขาบ่ กูสิสัมภาษณ์มึง
มากว่าเขาก็มากเขาคือกันตัว
เขามักมึงอยู่ติ มึงถามเขา
บอกจะมากเขาอยู่
หันอ่ะจะมักเขาอยู่บ่
เจ้าก็มากเขาอยู่
ฮะ
เจ้าก็มากเขาอยู่
เจ้าตอบเพิ่น ก่อน เราถามเจ้าเนาะ
อีเอื้อยมึงมักเขาติ
โอ้ยก็มากตัวพี่น้องเนาะแต่บ่มากได้สิลงได้สิโคบบ่ แต่บ่มากก็บ่โคบเด้อ
อืมอีเอื้อยมักเขา
อืม
บ่แม่นหลานสาวกูมักเขาฝ่ายเดียวบ่ได้บ่
เจ้าแม่นบ่จ้า
ยาวทางนี้เขาเยอะ
ข้าวดอกกันข้าวบ่มากเนาะคุณอา
ตัวนี้หมดหลายตัว
บ่หลานเคยมักหลานสาวเขาอยู่นี่
มา
น่ะอีเอื้อย อีเอื้อยมึงย่องไม่อ้อยนะอีเอื้อย <laughs> เออ ก็สิเห็นหน้าค่าตาแบบอยู่ในช่องอีเอื้อยแวบๆแวมๆนั่นแหละ
แม่น
มื้อนั้นถ่ายบ้านนาบ่อนั่นอันจักวิวหนู
ห้าหาหกพันวิว
อยู่บ้านนาบ่อเท่าไหร่ เออ
จะมาอยู่พอแรกๆก็ธรรมดานั่นแหละเนาะ
พี่น้องสังเกตโลดลายในแขน แขนซ้ายลายโอ่งบ่น่ะหรือแนวใด หึ <laughs> หรือลายมังกร
ลายมังกร
อืม
จะไปซักลายยังดอกลาย
มึงอย่าไปหาอันท่าปิ้งกบปิ้งเขียดคืออีแม่เด้ออีเอื้อยเซา
ค่ะในถ่ายปีกบ
มังกรกินหมอกกินหมีมังกรเลี้ยวหลังอิหยังหั้นน่ะกวางเลี้ยวหลังน่ะมึงเซา
ที่จะเดือนดุดดิน
มึงบ่ต้องไปเลียนแบบอีแม่
ถ้าที่จะเดือนดุดดิน
มันโพดหัวซนดอกซนดินไป
อ้าวเมื่อคืนนี่เฮ็ดอยู่บ้าง
โป้
โอ้ตัวโน่ว่ะ เป็นมาตัวโน่ โอ้ตั้งขางหกนะ
อาเทศแล้วว่าเห็นอัน
ต้องใส่คุย
เห็นอยู่แถวห้องน้ำนะ ต้องเก็บรายละเอียดเด้อ
ใส่คุย
มีอันเดียวอันแล้ว
อีเอื้อยผู้บ่าวบ้านใดมึงก็แนะนำให้ เอฟ ซี ฟังแหน่หันหน้ามา นี่ๆมาบอกคุณแม่ๆก่อนแม่ๆ
สวัสดีค่ะคุณแม่แม่ มันเอกสิแม่แนะนำร้านคือนะอย่างเป็นทางการ
ลูกเขย
เออลูกเคย
บอกอันบอกแม่ๆไปนะแม่ว่าหนูมีผัวแล้วเด้อ
อันหนูมีผัวเลยเด้อค่ะคุณแม่คะฝากซัพพอร์ตหนูกับผัวหน่อยเด้อค่ะขอบคุณล่วงหน้าเด้อ
<laughs> ซัปพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง
เออค่ะ
เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมาแนะนำร้านเคย
ก็ยังสิบ่ทันอั่น
ลูกเคย
อ่าแนะนำละเอียดปานใดเนาะ
แม่นคนบ้านใกล้กันพี่น้องเอ้ยบ้านติดกันเลย
ให้ลุ้นไปซะก่อน อืม
แต่เพิ่นหากันมาจากกรุงเทพ
มาติดกัน ไปเจอกันแนวใด
เจอกันแนวใด
มึงรู้จักเขาอยู่แต่แรกนะ
บ่ฮู้
<laughs>
บ่ได้ฮู้เด้อ
เอาล่ะเขารู้จักมึงได้แนวใดถามเขาติ ถาม
บ่จักค่อยได้แนวใด
จะรู้จักข้อยแนวใด
เห็นในโทรศัพท์ก็เลย กดเป็นอยากโทรมาหา
บอกเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นตลอดเพิ่นว่า
เห็นใน เห็นในคลิปโทรศัพท์
พี่น้องเอ๋ยเรื่องอ่า เรื่องคู่กันนี่แบบมันก็ มีหลายคู่อยู่ใดอย่างคืออั่น น้องอั่นเขยหล้ากับอั่นสาวหล้านี่นะมันยังติดตามเบิ่งคลิปเราแต่แรกนะเดะ มันติดตามเบิ่งคลิปได้ก่อนมันสิได้มาได้กันนี่ อืม บักสินนั่น ก่อนมันสิได้มาอยู่นี่นะมันติดตามเบิ่งคลิป อืม อันนี้คือการเนาะติดตามคลิปแล้วเห็น
จากอีก เห็นตลอดนะ
ไปรวบรวมความกล้าได้จั่งใดจั่งว่าทักมาหาอีเอื้อยเนาะ
นักมือหน้าน่ะหนูนอน
เขาทักมาหามึงก่อนบ่
แม่นเพิ่นทักมาก่อนมื้อนั้นหนูนอนเฝ้ากะอยู่
อืม บ่ไปรวบความรวบรวมความกล้าจักมื้อจั่งกล้าทักมาหามันน่ะ
นะ สองสามมื้อนะ
ป๊าดแต่อีเอื้อยมึง
จะสิเห็นเพิ่นออน
มึงขนาดนั้นเลยติอีเอื้อย
บ่รู้มื้อนั้นนอนเฝ้า
ผู้ชายจนถึงขนาดแบบ ต้องไปใส่รวบรวมความกล้าสองสามมื้อพู้น
มื้อนั้นนอนเฝ้าก้าในกกกระทันหันน่ะนางทักมาค่ะนางน่ะทักมานู่นนี่นั่น
อืม
ไปกับอ้างบอกอันเพิ่นก็เลยถามว่าอยู่บ้านใด
อืม ของมึงบ่รู้
<laughs> โอ้โหเนาะแล้วเพิ่นว่าอยู่บ้านใกล้เจ้าเด้ว่าซั่น
อืม
ทางรักเครือข่ายน่ะ
อืม
ใกล้ก็บ่ได้ฮู้เด้อค่ะ
เออ
อือบ่ได้ฮู้เลยค่ะนางบอกว่าน้องผู้นั้นผู้นี้เออพอฮู้อยู่อันอ้ายแต่ว่าบ่ฮู้เขาบ่เคยเห็นเนาะ
อืม
แต่เพิ่นว่านางอยู่ไทยค่ะ
อืมอืม
คือพานางก็สิดีแน่
อืม
ตอนนี้นางทำงานหนักโพด
มาเฮ็ดนา
มาเฮ็ดนา
เฮ็ดนา ก็เลย ต้องใส่
อืม
ผิวพรรณดำ
ปุ๋ย งามเลยเด้ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยหยังต้องใส่ปุ๋ยหยังนี่
ปุ๋ย
คือเละ
เร่งก็ได้ห้องพื้นก็ได้
เอาเอาเร่งมาใส่ซะหนู
เร่งก็ได้
หนู
นี่ตัวนี้งามกว่าข้างหลัง
หนูมึง สาเหตุที่มันงามนะเราเขี่ยเฟืองใส่เด้ตัวนี้เนาะ
เออเอาเฟืองบ่ได้เขาก็เอาเฟืองใส่เหงามันเด้
อืม
โอ้บ่ได้ตัดกินจากลำเลย
<coughs> อย่าฟ้าว ให้ก็ได้ปีเดียวเองนะยังบ่ทันแก่เลยนะ ก็เลยเป็นที่มาของการคบกัน
แม่
อืม
<laughs> ผ่านอยู่บ่คะคุณแม่ <laughs> จั่งใดก็ฝากซัปพอร์ตอันลูกเขยแหน่เด้อเนาะฝากซัปพอร์ตลูกสาวกับลูกเขยแหน่เด้อคุณแม่ทั้งหลายเนาะขอบคุณล่วงหน้าเด้อ
มึงบ่มีการเซ็ดเหือให้ผู้ชายคืออีแม่บ่
บ่ได้ยังบ่ได้หวานแหววขนาดนั้นเด้อเฮ็ดก็เฮ็ดเองโลด
โอ๊ย เสร็จแน่ลุกมาเสร็จเร็วๆ
แม่นแน่แต่คันว่าใส่นัวใจผู้เป็นเด้อ
ลุกมาเสร็จหวานแหน่นิดนึงอีหนาวมึง
เสียงบ่เสร็จเนาะ
เจ้าอันหมวกเขาแหละเสร็จเอ้า โอ้ย
โอ้ยจริงๆคนนั้นไม่ใช่จังเลย
เสร็จแหน่กว่าเขาให้มึงเสร็จอยู่ก็ได้อีหนาวมึง ผู้ชายมันหายากเด้อกูสิบอก เพื่อสิแล่นมาหามึงได้
ผู้ชายน่ะหาง่ายแต่คนจริงใจน่ะหายากค่ะ
อืม ถามเขาดูเขาจริงใจกับข้อยบ่
คนจริงใจกับข้อยบ่
จริงใจ จริงใจ
จริงใจบ่มาหาดอกนา
อืม
โอ้บ่ใบมัน
คือใช้เหงามันบ่
มันเจอใส่เหงา
เดี๋ยวว่า
คุยเร่งบ่มาใส่บ่
พูดเละเหี่ยว
คุณแบบขุดดินขุดหยังก่อน
อืมต้องสั่วก่อนเนาะ อันนี้จิโนะ มึงหวีผมหายังก่อล่าง
เติมหล่อ
โอ้รอ
หล่อเลย
ปลูกแบบฝังลงขี้ดินเลย บ่ได้เฮ็ดเป็นคู
รอเนาะอะไรเนาะ
มันบ่โค้งนะหนู
รอเนาะพ่อเนาะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวสิได้เห็นหน้าในเร็วๆนี้แหละพี่น้อง มาแรกๆนั่นโอ้ยขาวจั๊วะ
นางอยากนางส่วน โอ้ยนางค้านางมาจากอยู่ที่
ขาวอวบ
นางมาดำอ่ะส่งดำหน้านี่
คุยใส่บะ
น่ะ
บายดานมาได้ตื่นตีสี่
เขาไปทำงานเกษตรเขารู้อีเอื้อย
ตีสาม
น่ะ
แม่นางอยู่สวนมะพร้าว
ก็ดีแล้วมึงได้อั่นผัวเป็นอั่น อันจบการเกษตรมา
เอาใช้คุย
อีเอื้อย
ค่ะ
บ่มีการกอดการหอมกันเลยบ่
บ่ได้บ่ได้ให้กินบ่ได้เพิ่นขนาดนั้นเด้อ
<laughs>
บ่แม่นอีแม่สอนเด้อ ขออนุญาตหนูแบบเออหากก็ฮักอีหลีอยู่แต่ว่าอยากไปกอดไปเพลียขนาดนั้น ก็สิมีอยู่นิดนึงนะคะ <laughs> แต่บ่ซ้ำอีแม่ <laughs>
ตอนนี้แหละที่
ยังอายกล้องอยู่ <laughs> หนูก็ยังอายคือกันเด้อค่ะ
มึงอายเขา
<laughs> อายกล้อง
อันนั้นแหละก็ยอม
สิธรรมดาบ่ หลานสาว แอบซุ่มคบกันกับผู้ชายคนนี้มาหลายเดือนแล้วเธอ อืม แต่นางยังไม่มั่นใจ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายที่ เอ้ที่ผ่านมามันก็พูดแบบนี้
แม่น
อืม คนที่ผ่านมาก็เว้าแบบนี้แหละ มันก็เลยบ่เชื่อเดะ
สุดท้ายเขาก็ไปจ้ะ
อืม ผู้ชายทางใดสิมาจริงใจกับกะเทย
แม่นหายาก
อืม ชายแท้นะจ๊ะทุกคน
ชายแท้ค่ะ บ่แม่นเกย์บ่แม่นเก้งบ่แม่นกวางเด้อค่ะ
อืม
ชายแท้ค่ะ
อืม
ไม่โห้ยใส่บะ แล้วก็เอาเพื่อนกบเพื่อน
อืม
อืมกี่กระเดือนตาย
กบเหงามัน
มันก็สิขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ขึ้นเห็นบ่
เอาเสียมมาซับหนู
อืมเออ
อืม
โอ้ยมันงับมือแล้วก็ฟักตับแล้ว
โอ้
เมื่อฝนที่ตกกันนะทางนั้นตกมื้อแลง
มึงอย่ามาเว้ากับฟ้ากับเทวดาอีกเด้อ อย่ามาหลอนอีกเด้อ เออ ตัวนี้แหละสิงามหนู ต่อไปกะนี่
มึงมึงร้อนบ่ล่ะ
ไม่ได้รอ
เมื่อคืนมึงร้อนบ่มึงหล่อหลายแท้
โอ้
จิโน่เอาเสียมมา นั่นขุดแบบระบ่าวนั่น ระบ่าวพระเฮ็ดนั่น อืม อีเอื้อยเขาจริงใจกับมึงส่ำใดอีเอื้อย
ค่ะผู้ชายค่ะ
หึ บ่ เขาบอกมึงว่าแนวใดซะ
อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์คุณค่ะ
แม่นบ่ <laughs> บ่ เอฟ ซี ก็ย้านมึงเสียใจ เสียอกเสียใจหั้นเดะ
มันก็มีหลายคอมเมนต์อยู่หนูลงคลิปไป
อืม
หลายก็ เออดีใจนำนั่นแหละ
อือ ๆ
คอมเมนต์บ่ดีใจก็มีแบบ จะรอดูว่า
แบบ
ระหว่างอีแม่สอนกับสาวเอื้อยใครจะเลิกก่อนกัน
บ่ บ่ได้ว่าสิมาแข่งกับอีแม่สอนดอก
บ่ได้แข่งค่ะหนูยอมอีแม่ค่ะ
อืม
เรื่องแข่งนะหนูบ่แข่ง เป็นเรื่อง อื่นนะพออยู่ค่ะ
บ่แข่งทุกเรื่อง อีแม่น่ะมันเกิน สี่ห้าเทื่อ
โอ้ยเรื่องนะบ่แข่งค่ะ แข่ง
หนูสับโลดให้มันโค้งน่ะหนู
แข่งไปก็แพ้แข่งทำไม
หนู มึงสับให้มันโค้งนะทางในนะ เด้มันสิออกมาดูดีแล้วเด้นี่ อ้อยเราเห็นบ่
ไอ้กรอบธรรมชาติปีเก่านกกระสาบหวานกุยเองบ่ แล้วก็ฝุ่นมาใส่ดิ
มันต้อง ฝาห้อง
ฝนที่มา ฝนเอ้ยฝนมา
กูสิออกในเมืองเพราะว่า ฝนสิตกบ่
เงียกบเนาะมันแรงตัวนี้
พี่น้องนี่เด้เครื่องปลูกเรา มีต้นกล้วยต้นหยังแล้วได้พี่น้องเอ้ย
มีโคมอยู่ซะ
<coughs>
เงี้ยงเลย เปิดแสง
อืม
โอ้ยจะมาว่าออกสอออกแสงท่านเจียมกูซับฉัน
กูสิ
โอ้โห
กูสิตีพวกปอบนี่ให้มันตาย ปอบผัวปอบเมียนี่
เมีย
ออก
เคลียร์มาหนู
คือเมียนะ
เมียถอดคออะนะ
อืม
หัวถอดแสง
อืม
หูแล้วมาหากินแถวใกล้ตู่ มือเลือกกระทุนที่หีหัวคุณ
นิดบ่ได้ดอกพบอยู่ จอมทางอยู่
เอื้อยคันแม่นพูดถึงเนาะ คันแม่นว่าผู้ชายสิเข้ามาหลอกมึงจักสิมาหลอกเขาหยังมึงเนาะ
แม่นแล้วบ่มีให้หรอก
<laughs> ว่าพูดถึงเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
คันแม่นผู้ชายสิเข้ามาหลอกก็ได้ จักสิให้มาหลอกเอาอิหยัง
เออ
บ่มีหยังให้หรอกดอก
ยังจืออยู่ว่าไปวันตอนนี้
จื่อว่า
อ้าว
เอ้า <laughs>
เป็นเบิ่งดวงให้หัน
ดวงก็ดวงแหละ เป็นยามเนาะอีเอื้อย
แม่นมันก็เป็นยามบ่แม่นว่า
มันเป็นเดือนได้หรั่ง สมมุติว่าเดือนนี้มันบ่ดีแม่นบ่ เดือนหน้าก็แบบหนึ่งอีก
ไปเบิ่งอีกก็เปลี่ยนใหม่อีกเดะนี่
เออ มันก็เป็นจั่งซั้น
บ่แม่นว่าสิเป็นตลอดเดะ
ฝนเอ้ยฝนมา
อะไร เดี๋ยวนะ
อ่านคุยแล้วเครื่องครบห้าสามสี่งาม
ออกมาอันนี้แหละ งามแล้วบัด
โอ้ยบ่สบาย
นี่นะ
อืม
ตัวนี้เราปลูกก่อนแม่นบ่คุณอาวสามสี่
พี่ปลูกก่อน
เออสามแถว
อืม ปลูกก่อนนี่นะซุมนี้
ตัวนี้ กำลังตัวนั้น
โอ้ตัวนี้งามเนาะ
ปลูกตามหลัง อืม บัดเอาออกแล้วงาม
อืม
มันบ่ได้ดูแลมัน
ก็ อ่า ฝากติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
ค่ะ
อาจสิเห็นหน้าเห็นตากันเลยๆอยู่ดอกบัดนี้นะ เนาะ
แม่นค่ะ
ฝากเบิ่งฝากแยงฝากเชียร์แหน่ คู่สาวเอื้อย
แต่สิบ่ได้แข่งกับอีแม่สอนบอกไว้ว่า
อย่าไปแข่งเอื้อย อย่าไปแข่งมันเสียเวลา แข่งนั้นมึงก็แพ้
โอ๊ยทำไมไม่เหมือนแม่สอนคุณแม่สอนโอบอกค่ะ
อืม
บ่ได้อิหยังข้างหน้าค่ะยอมอีแม่ค่ะเรื่องยอมนี่บ่ไหว
ยามกลางคืนมามึงก็แข่งโลด ไผสิเหนือกว่ากัน
บ่ไหวค่ะกลางคืนก็บ่ไหวคือเก่า ฝนเอ้ยฝนมา คือละหาเลาะหกเลาะโอ้ยพอสิ
<laughs> เดี๋ยวมึงถามผู้บ่าวมึงดูอีเอื้อย
ไหวอยู่ ไหวอยู่หาเลาะหกเลาะ
บ่
<laughs> ยอมแพ้อะไรเอื้อยผู้บ่าวมึง
รอบเดียวให้รอดก่อนเถอะ
อืม
ยอม
<coughs> โอเคพี่น้องปองปายจะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง
เป็นกำลังใจนะคะฝากแนะนำ
ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววะ
ฝากแนะนำผัวอย่างเป็นทางการนะคะฝากหน่อยเด้อขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
ผู้หลานสาวก็สิธรรมดาบ่ <laughs>
แต่บ่เกี่ยวคืออีแม่เด้อ
บ่ไหว